พวกนี้คือปิดหมดละ ไม่เหลือ ตอนตอนมาแรกๆนะครับแถวนี้ค่อนข้างคึกคักนะฮะ มีร้านค้าเปิดเต็มนะครับแต่ตอนนี้ ปิดหมดแล้วครับ ปิดหมดแล้วฮะ ขายให้เช่าขายให้เช่า อ๋อยังเหลืออยู่ร้านหนึ่งครับโอ้โห อยู่ยงคงกระพัน ร้านอื่นๆปิดหมดละอันนี้เหลือร้านเดียว เหลือร้านเดียว อัปเดต สถานการณ์ ที่อำเภอเชียงของนะฮะณปัจจุบันวันที่สิบ สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่านั้น สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดกันยาสองห้าหกสามนะครับบรรยากาศก็เงียบเหงา นะฮะรถ ไม่มีเลย อันนี้คือจุดทางเข้าด่านชายแดนเชียงของนะครับแห่งที่สี่ นะครับข้ามไปลาว ทำด่านไว้ใหญ่โตมโหฬารเลย มีห้องพักด้วยนะฮะอันนี้ด่านศุลกากร นะครับซ้ายมือ แล้วก็นี่มีห้องพักรายวันคืนละห้าร้อยบาทก็มาใช้บริการได้ นะครับสัมผัสความเงียบเหงา แล้วก็เดี๋ยวเราไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอเป็นตัว ตลาดนะฮะ เดี๋ยวจะแวะเวียนเข้าไปชมซะหน่อย มีอาคารพาณิชย์นะครับ เรียงรายตามถนนแล้วก็ด้านในนั้นเคยเป็นตลาด โรงเกลือเนาะโรงเกลือ และในส่วนนี้ก็เป็นรถที่กำลังรอเข้าคิวนะฮะเพื่อ ข้ามไปทางฝั่งลาวนะครับ รถเยอะเลย นี่รถรอคิว แล้วก็ โอ้เชียงของเวลานี้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ การค้าการขายนะฮะยัง ยังคงมีรถขนส่งคึกคักอยู่ อันนี้คือตัว หน้าด่านเนาะทำอะไรรู้ไม่รู้ รู้สึกว่าจะเป็นจุดที่ บริเวณที่เขาจะขยาย ทำเป็นสถานีรถไฟฟ้านะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ตามแผนผังเมืองเมื่อก่อนนะก็เคยดูว่าเป็นเป็นตรงนี้ไว้นะฮะ อันนี้คือตัวด่านพรมแดนเลย ด่านพรมแดน ใหญ่ๆกว้างขวาง เอาละเดี๋ยวเราจะเลี้ยวยูเทิร์นกลับไปนะครับ ตรงนี้เป็นตลาด เห็นไหมฮะจะเห็นเป็นรถ นะครับ รถเรียงรายเลย ในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นตลาดนะด้านซ้ายมือ เงียบหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีร้านเปิดเลยนะฮะ ยังมีในส่วนของรถขนส่งสัญจรไปมาอยู่
เดี๋ยว
เมื่อก่อนตอนมาแรกๆนะครับแถวนี้ค่อนข้างคึกคักนะฮะ มีร้านค้าเปิดเต็มนะครับแต่ตอนนี้ ปิดหมดแล้วครับ ปิดหมดแล้วฮะ ขายให้เช่าขายให้เช่า อ๋อยังเหลืออยู่ร้านหนึ่งครับโอ้โห อยู่ยงคงกระพัน ร้านอื่นๆปิดหมดละอันนี้เหลือร้านเดียว เหลือร้านเดียว ตึกแถวอาคารพาณิชย์ ปิดหมดแล้ว
อืม มันคือใคร
อืม ห้องนี้ขาย
มันคือใคร
อ่ะเดี๋ยวเราจะ ขับรถไปดูตรง ทางฝั่งนู้นหน่อย เมื่อก่อนเคยคึกคักมากนะฮะที่นี่ แล้วก็ค่าห้องนี่ค่อนข้างแพงเลย ค่าห้องเช่าก็สูงพอสมควรแต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ ร้านเดียว นี่นะร้านเดียว พวกนี้คือปิดหมดละ ไม่เหลือ
มาช้าจ้า
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศหน้าด่านมาฝาก ทุกท่านอันนี้ให้ดูข้างใน ปิดล้างหมดเลย อืมตุ๊กตุนตุ๊กตา